ตลาดยังไม่เลือกทางสถานการณ์ตะวันออกกลางยังร้อนระอุกล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก UHAS ทุกท่านนะครับผมและวันนี้พบผมโค้ชไมกี้นะครับกับรายการวางแผนเทรดทองคำและวันนี้นะครับผมก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนะครับผมและก่อนที่เข้าสู่เนื้อหารายการนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยเอื้อมนิ้วยาวๆนะครับไปกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน UHAS ทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับทิศทางทองคำในวันนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะผมไปดูกันเนาะก่อนที่เราจะไปดูราคาทองคำกันเนี่ยเราแวะไปดูกันสักนิดนึงนะครับผมว่าสถานการณ์เนี่ยทางตะวันออกกลางนะที่ตึงเครียดอยู่เนี่ยเขาเป็นไงกันบ้างนะผมก็โดยอัปเดตล่าสุดเนี่ยของทางอิสราเอลเนี่ยได้ว่าได้เปิดฉากโจมตีนะผมทางอากาศเนี่ยต่ออิหร่านนะครับผมในแหล่งผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับผมและเรียกได้ว่ามีการตอบโต้กันไปมาด้วยขีปนาวุธนะครับผมซึ่งเป้าหมายหลักเขาคือการทำลายโรงงานผลิตนะครับผมหรือว่างานโรงงานวิจัยพลังงานนิวเคลียร์นะผมที่เขาคุยกันโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็เรียกว่ากำลังพิจารณานะผมการเข้ามาร่วมวงนะผมตรงนี้ด้วยนะในอีกประมาณ 2 สัปดาห์ข้างหน้านะผมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าทางอเมริกาเนี่ยเรียกว่าอาจจะเข้ามาร่วมวงในการทำลายโรงงานนิวเคลียร์ที่ฟอร์โดหรือเปล่านะผมในอิหร่านนะครับผมก็เรียกว่าสถานการณ์ยังตึงเครียดนะโดยทางรัสเซียเนี่ยก็ออกมาเตือนนะครับผมทางคุณทรัมป์เนี่ยว่าถ้าหากสหรัฐเนี่ยมีการแทรกแซงเนี่ยอาจทำให้เกิดหายนะนิวเคลียร์นะผมเรียกว่าอยู่เพียงแค่เส้นผมเดียวเนาะเรียกว่าอาจจะอยู่ปลายนิ้วนะผมการที่ อาจจะเกิดสงครามนิวเคลียร์นะครับผมก็โดยทางกรีกเนี่ยก็มีการออกมาพูดว่าทางสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศเดียวเท่านั้นเนาะที่สามารถดึงอิสราเอลและอิหร่านเนี่ยกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้นะครับผมก็ยังตึงเครียดอยู่นะถ้าทางคุณทรัมป์เนี่ยก็รอดูนะว่าอีก2อาทิตย์เนี่ยจะเอายังไงแล้วก็อาจจะรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับผมโดยทางข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเนทันยาฮูออกมาพูดเนี่ยว่าทางอิสราเอลเนี่ยเราไม่ได้มีเป้าหมายนะในการทำลายผู้นำอิหร่านนะครับผมเรามีเป้าหมายในการทำลายเนี่ยศูนย์วิจัยนิวเคลียร์เนาะแต่หากผู้นำอิหร่านเนี่ยถูกสังหารหรือเสียชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผลพลอยได้นะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับข่าวสารเนี่ยจริงๆในตารางวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมีแต่ข่าวนอกตารางให้เราติดตามกันนะผมก็เรียกว่ายังตึงเครียดอยู่นะทางตะวันออกกลางเนี่ยก็สำหรับทิศทางทองคำเนี่ยราคาเนี่ยในวันนี้เราดูยังไงกันได้บ้างเนาะก็เราดูไว้ก่อนนะเนี่ยให้กรอบกว้างๆเลยนะ 3,250 ถึง 3,450 เนาะก็เรียกว่าผมมองว่าเขากรอบเนี่ยเขาเริ่มบีบแคบลงมาแล้วเนาะหลังจากที่สัปดาห์เนี่ยเรียกได้ว่าทองคำเนี่ยเขาเคลื่อนไหวเป็น sideway down เนาะในกรอบแคบๆเรื่อยๆนะลงมาแบบเรียกว่าค่อยๆลงมานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นจาก high ล่าสุดของสัปดาห์นี้เนาะตรง 3,450 นะเขาก็ค่อยๆปรับตัวลงมาแบบเป็น sideway down นะครับผมโดยราคาทองคำเรียกว่าแตะแนวรับเนี่ยของสัปดาห์นะผม 3,347 นะผมและดีดกลับมาเล็กน้อยเนี่ยประมาณ 30 เหรียญเนาะขึ้นไปที่ 3,367 นะครับผมเรียกว่ามองว่าตรง 40 เนี่ย 47 เนี่ยอาจจะมีแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมในตรงนั้นนะครับแต่เรียกว่ายังไม่มีทิศทางการพุ่งหรือว่าการ breakout ที่ชัดเจนนะครับผมในเทรนขาขึ้นนะโดยรวมเนี่ยตลาดเนี่ยยังจับตานะผมความตึงเครียดของทางอิหร่านและอิสราเอลนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็ หลังจากที่ทางอิหร่านเนี่ยมีการโพสต์ว่ามีการโจมตีนะผมโรงพยาบาลในอิสราเอลเนี่ยเป็นครั้งแรกนะผมทำให้อิสราเอลเนี่ยประกาศนะผมจะตอบโต้อย่างรุนแรงขึ้นนะผมก็อาจจะเป็นปัจจัยทำให้ทางทองคำเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาได้นะผมจากปัจจัยความไม่แน่นอนตั้งแต่ข่าวในตลาดเนี่ยไม่มีนะผมในวันนี้นะครับผมก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะผมก็เรียกว่าเป็นวันศุกร์ช่วงสุดสัปดาห์เนาะมักจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเนาะแต่เราก็ต้องค่อยๆมองกรอบไปทีละกรอบนะจริงๆอ่ะคือรับได้นะตรง 3,360 3,340 เนี่ยก็ ระหว่างที่ผมอ่านเนี่ยเมื่อกี้เขาก็ลงมาแตะ 3,355 นะ 56 ตรงนี้แล้วมีการเด้งขึ้นมานะตรงเนี้ยตรง 3360 แล้วจริงๆอ่ะแนวเนี้ยเราก็อาจจะพิจารณารับได้ก่อนเนาะ3360 3340 แล้วก็เป็นโลของสัปดาห์เนี่ยที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เนาะแต่ถ้าเขาหลุดลงไปจริงๆเนี่ยเรารอรับอีกทีนึงนะ 3,270 ถึง 3,285 นะผมก็แนวนี้นะผมถ้ารับตรงเนี้ยก็อาจจะเข้าได้นะแต่ถ้าหลุด 3,250 ไปเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะมองหลุดกรอบละตรงเนี้ยคือก็ stop loss ก่อนเนาะยังพักการเทรดเนาะสัปดาห์นี้เนาะคือไปว่ากันใหม่สัปดาห์หน้าก่อนดีกว่านะส่วนแนวต้านเนี่ยถ้าเกิดเรามองเป็น sideway down เนี่ยจริงๆอะแนวต้านหรือว่าหน้า sell เนี่ยจริงๆผมมองว่าได้เปรียบกว่านะผมก็แนวต้านแรกเราดูไปก่อนเนาะ3380 3395นะผมก็เรียกว่าเขาไป test หลายรอบนะสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ถือว่าไม่ผ่านนะก็มีการ test แล้วก็ติดเป็น sideway อยู่ประมาณ4รอบนะก็มีการเบรกลงมาเรียบร้อยเลยก็มองเป็น sideway down กรอบลงมาเนี่ยตรง3350 3380นะตรงนี้ก็กรอบขยับลงมาแล้วจริงๆถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ย3380 3395เนี่ยกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยก็อาจจะเข้า sell ได้อยู่นะเก็บ TP 500 1,000 จุดนะครับผมเหมือนที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ก็เราก็เก็บประมาณเนี่ย40 ลงไป 70 แล้วก็กรอบ 30 เหรียญนะก็ใครเข้าบนล่างนี่ก็เรียกว่าเก็บไปเนี่ย30 เหรียญนะบนล่างได้ทั้งสัปดาห์เลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นมาจริงๆเนี่ยมีแนวต้านอีกทีนึงเนี่ย 3,400 3,415 นะผมถ้าเบรกตรงนี้ไปเนี่ยมองกรอบด้านบนแล้วนะครับผม 3,450 นะครับผมนี่ถ้ายังไม่หลุดไปเนี่ยเราก็อาจจะเล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับก็ครับผมสำหรับเพื่อนๆเนี่ยใครมองว่าโซนน่าสนใจเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอของเราเนี่ยไว้พิจารณาเล่นสำหรับวันนี้ได้นะครับอย่าลืมนะผมวันศุกร์สุดสัปดาห์เนี่ยก่อนเข้าสู่วันเสาร์เนี่ยก็เรียกว่าตลาดเนี่ยเขาอาจจะมี การเทขายหรือว่ามีการ เรียกได้ว่าปรับ position ได้นะผมของนักลงทุนที่ติดออเดอร์มาทั้งสัปดาห์นะครับผมและนี่นะครับผมคือแผนเทรดทองคำสำหรับเช้าวันนี้นะครับผมเน้นย้ำนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับมี TP SL ให้ชัดเจนนะครับและหากเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นเนี่ยสามารถพิมพ์พูดคุยแลกเปลี่ยนนะผมที่ช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและวันนี้ผมเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่เนี่ยเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับผมสวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด